แซมสวัสดีนะครับผมแซมขออนุญาตมาแนะนำรถที่เพิ่งเข้าใหม่ในส่วนของโกดังเทพารักษ์กันนิดนึงนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาใหม่อยู่ประมาณ10คันได้นะครับผมเริ่มจากเจ้าคันนี้เลยนะครับผมตัวนี้ เป็น Toyota Altis 1.8e รถปี 2018 นะครับผม นี่ตัวนี้ 9799 นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 94,000 นะครับผม มาดูภายในก่อน นี่ครับ ภายในเป็นเบาะหนังเบาะผ้าสีดำนะครับนี่ เลขไมล์ 94,574 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับคันนี้อยู่ราคาอยู่ประมาณ 449 นะ เป็นคัน 8 ตัว E นะครับผม ถัดมาเป็นเจ้าตัวนี้ครับผมเป็น Toyota Vios นะครับผมปี 2020 แซมไม่ใจ 21 หรือ 22 เดี๋ยวแซมดูให้อีกทีหนึ่งนะครับผม คันนี้เป็นรถ 1.5 ตัว J นะครับผมเลขไมล์ 60,000 คันนี้ราคายังไม่ประกาศนะแซมแจ้งก่อนราคายังไม่มานะครับผม 1.5 ตัว J จะมีอีกคันหนึ่งเลขไมล์ 30,000 นะครับแต่ว่าคันนี้เลขไมล์ อยู่ที่ 60,000 นะครับผม สำเนาเล่มละอ๋อ ปี 2021 นะครับผมตัว J นะเป็น 1.5 ตัว J มีคันนึงเลขไมล์น้อยกว่าครับเลขไมล์ 30,000 นะครับคันนี้เลขไมล์ 60,000 มาดูเลขไมล์กันหน่อย อ๋อเลขไมล์ 60,000 นะครับผม เลขไมล์ 63,611 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นรุ่นที่ขายดีอีกตัวหนึ่งเลยครับแต่ว่าคันนี้เป็นปี 2019 แล้วนะครับผมเป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ นะครับ 2.4 ตัว E ปี 2019 แล้วคันนี้เป็นปี 2019 แล้วนะครับผมราคา 559,000 บาทนะ 559,000 บาทเดี๋ยวแซมพาไปดูเข้ามาอยู่ประมาณ 5 คัน นะครับส่วนคันนี้ก็ยังอยู่นะครับแคปออโต้ปี 2018 เลขไมล์อยู่ 40,000 กว่า คันนี้นะครับกทนี้ 6405 นะครับเลขไมล์ 40,000 กว่านะครับราคา 400,000 กลางนะครับ 400,000 กลางคันนี้แคปออโต้นะ มาดูคันนี้ก่อน ล็อก จากนั้นนะครับไม่เป็นไรมาดูคันถัดไป ดูคันนี้ครับ 4435 ครับเป็นรถเดียวกันครับก็ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานหนึ่งลูกค้าก็ดูได้เลยนะครับหน่วยงานไหน มา นี่ครับ รถนี้จะ มีการเปลี่ยนเบาะผ้าเป็นเบาะหนังนะครับผมสำหรับหน่วยงานนี้นะ นี่เดี๋ยวดูเลขไมล์กันหน่อย คันนี้เลขไมล์ 63,263 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับหน้าจอก็เป็นเหมือนเดิมครับระบบในส่วนของ USB CD ปี 2000 โอ้คันนี้ปี 2018 แต่ว่าจดปี 19 นะครับ ปี 18 แต่จด 19 นะครับผม มา ถัดมาเป็นตัวนี้อีกเช่นกันครับรถเดียวกันครับผม 4332 นะครับผม เป็นรถเดียวกันทั้งหมดนะ คันนี้ก็เลขไมล์ 106,903 กิโลเมตรที่ใช้งานไป นะครับผมแล้วก็ในส่วนของรถปลดระวางจากหน่วยงานเนี่ยจะมีในส่วนของตัวลากด้านหลังให้ด้วยนะ เป็น 2.4 ตัว E นะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ มา ถัดมาจะเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับหน้าหล่อแล้วเป็น 2.4 ตัวมิดนะ ตัวมิดแล้วแล้วก็ นี่ครับจะหมดสัญญาจากหน่วยงานหนึ่งตามรูปนี้เลยนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเป็นเกียร์ออโต้ คันนี้เลขไมล์ 80,000 เลขไมล์ 80,000 เกียร์ออโต้นะครับผม ราคาคร่าวๆนะครับโดยประมาณก็น่าจะอยู่ราวๆ 500,000 กว่าๆนะครับผมปี 2021 นะ เป็นแบบ4ประตูตัวเตี้ยจด นั่ง2ตอนท้ายแบบบรรทุก แบบมีแครี่บอยให้นี่แบบนี้นะครับผม ในเล่มเขาจะลงเป็นสีนี้นะครับฟ้าน้ำเงินหลายสีนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ปี 2021 นะ มาถัดมาเป็นล็อตนี้เหมือนกันครับ4ประตู ออโต้ นะครับผม4ประตูออโต้ ล็อตใหม่แล้วล็อตใหม่แล้วเข้ามาแล้วนะครับ มา ดู ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสำหรับล็อตนี้นะครับแอร์แบ็กคู่เหมือนเดิมนะครับผม4ประตูตัวเตี้ย ก็มีครับอีก1คันคันนี้เลขไมล์ 60,000 กว่านะครับผม เกียร์ออโต้ นี่ครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแอร์แบ็กคู่ นี่ครับปี 21 ครับแบบมีแคลิบอยจดลงเล่มให้เรียบร้อยแล้ว150แรงม้านะครับ ก็จะเป็นแบบแคลิบอยทรงในส่วนของทรงเสมอเก๋งเลยนะครับผม ข้างหลังล็อกนะครับ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันนิดนึง คันนี้เลขไมล์ 60,000 นะ 60,868 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ มีเข้ามา2คันนะครับออโต้ตัวเตี้ยนะครับ7397นะครับ4ประตูตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็เป็น4ประตูยกสูงออโต้อีกคันหนึ่งนะครับผม รถเดียวกันครับผมเข้ามา นี่ครับก็เป็นเบาะหนังคันนี้เลขไมล์น้อยครับเลขไมล์ 36,525 กิโลเมตรที่ใช้งานไป นะครับผม ขายดีมากๆครับเป็นปี 18 คันนี้เข้ามาใหม่ละรถเข้ามาใหม่แล้วนะครับ มา แซมขอดูเบลกันนิดนึงก่อนนะครับว่าเป็นปี 19 แท้หรือว่าเป็นปี 18.19 นะ มา มองไม่ชัดเลยนะครับ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเดี๋ยวแซมหาคำตอบให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันปีอะไรนะครับผม ก็จะมีห่วงลากจูงให้เหมือนกันนะครับผม นี่คันนี้รถสวยครับเลขไมล์ 30,000 เท่านั้นนะครับผมกทสวยด้วย8กก4441นะเลขไมล์ 60,000 เท่านั้นนะครับผม สวยงามครับคันนี้ นะมีแชสซีสวยงามอยู่ ก็เข้ามาโดยประมาณนี้นะครับสำหรับล็อตนี้ประมาณ10คันที่รถเพิ่งเข้ามาเพิ่งปลดระวางมานะครับตรงนี้มีแสงแล้ว ปี 2019 ครับผม 19 แท้รถปี 2019 นะครับราคา 559,000 บาทนะครับผม ปี 19 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถที่เพิ่งเข้ามาที่โกดังเทพารักษ์นะครับผม ส่วนใครสนใจรถรุ่นไหนอยากสอบถามแซมเพิ่มเติมก็เหมือนเดิมครับ 086 354 3692 นะครับ 086 354 3692 นะครับผมโกดังเทพารักษ์อยู่สี่แยกคลองขุดนะครับเยื้องๆกับบิ๊กซีบางพีนะครับผมมาไม่ถูกยังไงโทรหาแซมได้เลยนะครับ 086 354 3692 นะครับ รถของแซมทุกคันซื้อเงินสดไม่มีเก็บ VAT ไม่มีบวก VAT นะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของการล้างเตรียมส่งมอบการสปา ภายในให้ดู ครับนี่แซมก็เตรียมปล่อยดูล้างข้างล่างช่วงล่างให้เลยนะครับนี่ ถอดล้ออะไหล่ด้วยเห็นไหมครับถอดให้หมดสวยงามครับ นี่ สวยงามครับรถทุกคันของแซมจะเป็นแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะครับผม แล้วก็อย่างที่แซมบอกครับเวลาเราฟอกเบาะเนี่ยเราก็จะมีการ ตากแดดที่เบาะนะครับเอาเบาะไปตากแดดเห็นไหมครับนี่ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของกลิ่นหรือว่าอับชื้นนะครับผม โอเคครับผมขออนุญาตฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับ 086 354 3692 นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ